สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องมูเตลูอยู่ที่ศูนย์พระใหญ่ชินบัญชรนะครับ ช่องมีมูเตลูเกี่ยวพันกับใหญ่ชินบัญชร ตั้งแต่ไม่มีศูนย์พระแห่งนี้นะครับ ช่องเตมูเตลูตอนนี้มีผู้ติดตาม เจ็ดหมื่นสองพัน คนโดยประมาณนะครับ จะไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆจากผู้ที่มาออกคลิปทั้งสิ้นนะครับ เป็นการสนับสนุนให้กับ คนที่มีพระเครื่องได้นำออกมาสู่ สายตาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนี่นะครับ คลิปที่ออกช่องมูเตลูทุกคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปส่องพระคลิปนางรำคลิป ต่างๆนะครับ จะไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายจาก ผู้ออกคลิปนะครับ เพราะทางช่อง มีสปอนเซอร์ในส่วนของทางช่อง อย่างชัดเจนแล้วนะครับ ผิดกับบางช่องนะครับ เก็บค่าบริการจน น่าตกใจนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่จะออกคลิปกับช่องไหนนะครับ พิจารณากันเองนะครับว่า ควรจะออก หรือไม่นะครับ เพราะว่าแต่ละช่อง มีค่าใช้จ่าย ที่แตกต่างกันนะครับ วันนี้ช่องมูเตลูจะพามาหมู่ พระสมเด็จเนื้อในตำนาน พระสมเด็จเนื้อชานหมากในรังของใหญ่ชินบัญชร ส่วนใหญ่ชินบัญชรจะแบ่งปัน ในราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ การซื้อพระในแต่ละครั้งนะครับ ไม่ว่าจะซื้อในราคา หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน สิ่งหนึ่งที่ทางช่องพยายามพูดให้ เอฟ ซี ได้ยินอยู่เสมอคือ คุณจะซื้อพระจากใครก็ตามนะครับ ต้องขึ้นกล้องกำลังขยายขนาดสูงก่อนนะครับ เพื่อความสบายใจ ของการจัดซื้อแต่ละครั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับใหญ่ชินบัญชรนะครับว่า ไปแอบซ่อนที่ไหนถึงเอามาขายเอาเอาออกมาโชว์ตอนนี้นะครับ คลิปของผมก็ใหญ่ไม่ได้มีการตัดต่อนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดู ให้ดูหลากหลายนิดนึงนะครับ จริงๆแล้ว เป็นความ เป็นความลับที่เราอยากเปิดเผยนะครับ ว่าเราอัดคลิปวันเดียว แล้วก็ ทำหลายๆเรื่องในวันเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถามก่อนนะครับว่า เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะคุยกับพี่ใหญ่ใหญ่ชินบัญชรนะครับว่า ออกคลิปกับช่องผมแล้วได้อะไร ชีวิตเปลี่ยนไปตรงไหน ผมชอบที่เป่งเลย ขายทองเกือบเจ๊งเนี่ย สวัสดีครับพี่ใหญ่
ครับสวัสดีครับ
ไอ้พี่ใหญ่ออกคลิปกับผมแล้วได้แหละถามจริง
ถามได้อะไรก็มันก็จากผมที่คนไม่รู้จักก็รู้จักจากคนที่ พูดง่ายๆผมมาจากไข่
อ่า
แต่ผมโชคดีที่ว่าผมมีพระเยอะ
เฮ้ยทำไมมีพระเยอะทำไมแต่ก่อนนู้นไม่มีใครไปกล้าไปทำคลิปใหญ่ชินบัญชร
คือ เราต้องเข้าใจคำว่าสื่อเนี่ยอยู่กับสมาคมใหญ่
อ่า
เรา
เฮ้ยผมก็อยู่เคยอยู่กับสมาคมใหญ่
เข้าใจคือพี่ต้องเข้าใจว่าเรามันบ้านนอกไง
อ่า
การที่จะจะมีพระแท้ๆเนี่ยเอาไปขายเซียนเนี่ยถ้าเป็นต่างจังหวัดต้องเหมารถนะ
อ่า
สมัยนั้นต้องเหมารถไปดูว่าเก๊แท้ถึงซื้อขายและคนที่ซื้อดันอยู่สุพรรณ
ครับ อ่า
ไม่ใช่อยู่ที่กรุงเทพนะคนซื้ออยู่สุพรรณ
อ่า
นะครับอันนี้ต้องบอกก่อน
ครับ
คนไม่รู้ก็บอกว่าไปห้างนั้นห้างนี้ไม่ใช่ คนซื้อเขาเขารอซื้อจริงแต่เขาเป็นพ่อค้าคนกลางเพื่อที่จะไปส่งกับคนซื้อจริงๆเขาถึงจะมีกำไร
เฮ้ยพี่ใหญ่ตอนตอนตอนนั้นพี่ใหญ่มีพระเป็นล้านองค์หนักอกหนักใจไหม
คือเอาเป็นว่าต่อให้มีเยอะเราก็ไม่มีความรู้สึกว่ามันเยอะหรือมันน้อยหรือมีค่า
โอ้ยมันจะเอาไปไหน อ่า เพราะเรามีอยู่แล้ว
เพราะเราไม่รู้คือมันแล้วมันมันจะเปลี่ยนเป็นอะไรได้
อ่า
ทุกคนบอกว่าต้องเป็นหลวงพ่อนั้นสมัยก่อนจะขายได้ต้องเป็นเหรียญ
อ่า
ถ้าพระอย่างนี้จบเลยสมัยนั้นอะ
อ่า
จบเลยแต่สมัยนี้นะครับเอามีแบบนี้หรือมีแบบไหนขายได้หมดเพราะอะไรหนึ่งเราใช้วิทยาศาสตร์อ้างอิง เราใช้วิทยาศาสตร์อ้างอิงนะที่เราบอกว่าเก๊แท้เทียม ทันไม่ทันถึงไม่ถึงนะครับเพราะอีกอย่างก็คือว่า สื่อไม่ได้อยู่กับมือเราเพราะอะไรหนึ่งเซียนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะมีหน้าปก หรืออ่าไปเหมือนว่าไปซื้อชั่วโมงช่องเพื่อที่โปรโมทพระหรือกิจกรรมต่างๆ
เอ้ยอย่างพี่พี่ใหญ่ลงลงนิตยสารพระหมดสิทธิ์เลย
คือหนึ่งพระเนี่ยสมัยก่อนต้องจ้าง ไม่ต้องเงินหมื่นหรอกครับเงินพันก็หายากในยุคนั้นย้อนกลับไปสามสิบปีเงินพันถือว่าเยอะที่สุดแล้วใหญ่แล้ว
อ่า ครับ ครับ
นะครับปัจจุบันบ้านเราเงินแสนเล็กเลย
ครับผม
เงินล้านใหญ่ นะครับ
พี่ใหญ่ พอออกคลิปแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงเยอะไหม
คือจากที่ผมไม่มีอะไรเนี่ยก็คือผมเองก็ไม่ได้บอกว่าผมร่ำผมรวยนะครับก็คือผมได้มาเนี่ยผมก็เริ่มสร้างอาณาจักรตัวเองก็คืออยากจะมีที่มีบ้านเราก็เริ่มซื้อที่ซื้อทางอ่าที่ว่าเราก็คือเราไม่ได้เงินเยอะนะมันไม่ใช่มาทีมเป็นร้อยร้อยล้านไม่ใช่ก็มาทีละทีละพันสองพันนี่ไงแต่เราเป็นคนที่แบบว่าใช้เงินไม่เป็นไง
อ่า ผม อ่า
เราก็เก็บเล็กผสมน้อยนะครับแล้วก็ได้แฟนเป็นผู้ดูแลเงินการเงินก็คือบอกว่าเราอยากได้ที่สักแปลงหนึ่งเนี่ยเออเขาขายไร่ละสองแสนสามแสนอย่างเงี้ยพอซื้อได้กำลังเราได้แค่นั้นแหละ
ครับ อ่า
เราก็ซื้อไว้ซื้อไว้ซื้อไว้แต่เราก็ต้องหาเงินถมถูกป่ะ
อ่า
เราก็อ่ะมีเงินถมแล้วก็ถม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 พอมีเงินถมเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเก็บเงินต่อเพื่อที่จะเอามาสร้างบ้านถูกป่ะ
ไอพี่ใหญ่เจอเจอกับอาจารย์ธวัชเข็มครุฑได้ไง
เพราะพ่อธวัชเข็มพุทธเนี่ยท่านเป็นผู้วายชนที่บอกว่าอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปกับพี่ไตรเทพมึงเชื่อกูทำคลิปไอ้ไตรเทพแบบมึงมีตังค์มีเงินแน่นอนมึงอยากได้อะไรมึงก็ได้
พอเออ พอเอิญเขาเขาไม่อยู่ดู
เขาเห็นตอนนั้นแหละก่อนที่แกจะเสียเนี่ยเขาเห็นความสำเร็จผมแล้วแต่เขายังไม่มาหาผม
เห็นอะไร อ่า
แต่ผมมาไปหาแกที่บ้าน
เขาเห็นแล้วไอ้อย่างนั้นรู้แล้วไม่ต้องไม่
อ่าก็คือ เขารู้แล้วว่าหนึ่งเราเปลี่ยนอะไรไปแล้วแต่เขาบอกว่าจะหาเวลามาเที่ยวที่ศูนย์เรานะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ท่านก็เสียไปก็ไม่ได้มาแต่ท่านเห็นความสำเร็จผมแล้ว
เออ อ่า
ต้องบอกว่า
เก็บวัด
ได้คำแนะนำจากท่าน
วาจาสิทธิ์
บอกเลยว่ามึงจะรวยเพราะไอ้ไตรเทพอ่าจริงๆเขาพูดเขาพูดจริงพี่ขอโทษจริงเขาพูดมาอย่างนี้จริง
เฮ้ย <laughs> ไอเดี๋ยว อ่า
เพราะว่าหนึ่งช่องไอ้ไตรเทพเขาพูดอย่างนี้ช่องไอ้ไตรเทพเนี่ยคนดูมันเยอะอ่าเท่าแก่ใหญ่ก็เยอะพวกเซียนห้างก็เยอะ
อ่า
โอกาสที่เราจะขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยมันมีคำเนี้ยที่เราจำไว้ตลอดแล้วเราก็บอกว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ครับ <laughs> แต่เวลาผ่านไปนี่คำพูดนั้นเป็นข้อเท็จจริงไม่น่าเชื่อเนอะ
คือคนใหญ่นะเวลาเขาพูดอะไรเขาจะพูดอะไรที่ใหญ่ๆ
อ่า
เขาจะบอกว่าเรามีพฤติกรรมยังไง ห่อเฮงเราเป็นยังไงเขาจะบอกเราว่าได้ไม่ได้
อ่า
ผมมามาคู่กับอาจารย์ท่านหนึ่งที่ระยองแล้วว่างไปแล้ว
เฮ้ยอันนั้นอาจารย์นั้นอันนั้นท่าดีกว่าเยอะ
อ่า โอ้
โอ้ยทั้งทั้งอันนั้น
มีตำแหน่ง
มีตำแหน่ง
เป็นถึงระดับนี้อ่าความน่าจะถือเพียบไอเราถือพระไปมีนับได้นะนับตอนที่พกพระไปน่าจะไม่เกินสองร้อยองค์
อ่า ใหญ่ชินบัญชรเป็นใครมาจากไหนโอ้โหเรื่องเรื่องคำกิ้งเลยนะ
อ่า ก็ถึงบอกว่าพลิกชีวิตนะครับพลิกชีวิตนะครับก็เลยบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับขอให้เรามีศักยภาพที่ดีหนึ่งคำพูดเราเนี่ยนะครับบางคนเขาบอกว่าไอ้ใหญ่ชินชวนแม่งโม้นู่นนี่นั่นคุณเชื่อผมนะครับคนที่พูดตรงน่ะคบไปเถอะครับแต่ไอ้พวกที่แบบอย่างเงี้ยเงี้ยฝ่าจะถึงยอดเข่าเดินวนอยู่นั่นแหละไม่รู้หาหน่อไม้อะไรกันนักหนา
พลิกชีวิต เอก
นะ
อ่ะพี่ใหญ่มีกี่เนื้อพระสมเด็จของพี่ในเนี่ยในสูเนี่ยในสูเนี่ย
ในสูตรของเราตอนนี้ไม่ได้เอาขึ้นอย่างเป็นทางการแต่ถ้าจำกันได้ ผมมีทั้งหมดสิบเก้าพิมพ์ผมเอาไปเช็คกับอาจารย์ท่านหนึ่งที่จังหวัดลพบุรี
อ่าไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
แล้วก็ เนื้อชั้นมานี่เลย
ทั้ง ไม่ใช่เนื้อทั้งหมากเนี่ยมีสิบเก้าพิมพ์
สิบเก้าพิมพ์ของผมอะ
เฮ้ยเพราะ
ไปดูคลิปเก่าได้เลย
เอ้ยอย่างนั้นคุยกับอาจารย์นิรันดร์คุยคุยกันรู้เรื่องเลย
เพราะผมบอกเลยว่าสิบเก้าพิมพ์แต่ละพิมพ์มีมากกว่า สามพัน องค์ ผมคนพระไปเนี่ยไปกดเครื่องสแกนโอเวอร์เซนเลยนะ
เอาเดี๋ยว อ่า
อ่าตอนนั้นเครื่องกำลังมาแรงเลย
อ่า
ผมเนี่ยคนเอาไปที่ลพบุรีไปตรวจเลย
อ่า
พี่ไตรเทพก็เป็นคนนัดผมไปเองผมก็ไปมา
อ่า อยากรู้
อ่ะไปก็ไปสิสุดท้ายเป็นไงตรวจเป็นไงค่าออกมาเป็นมาตรฐานเลยทุกวันนี้ผมโด่งดังแต่ผมหยุดขายตอนนั้นเลยเพราะว่าหนึ่งคือผมคิดว่าวันหนึ่งถ้าขายมันหมด
ไม่
เก็บ
ไม่มีขาย
ปัจจุบันก็คือเนี่ยพระผมอยู่ในถุงซีลคือผมเนี่ยซื้อเป็นโลโลเลยนะเอามาใส่เป็นองค์เพราะว่าใส่เป็นถังๆเก็บไว้เพราะว่าพระพวกนี้ถ้าสัมผัสมากๆเนี่ยมันจะช้ำ
โอ้โหเฮ้ย
และพระเนี่ยเป็นสภาพเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ความสวย
เฮ้ยสิบ
นะครับ
กูสิบเก้าพิมพ์นี้จับแล้วขนลุกเลยว่ะ
เพราะว่าบอกแล้วผมมีเยอะใครบอกเกินสิบเก้าพิมพ์มาบอกผมผมมีพิษพุทธพิมพ์สองนงสองหน้าผมมีหมด
มีเหรอ
มีมีอีกคือจริงๆมีมากกว่ายี่สิบ
มีมีมีพิมพ์สองหน้าไหม
อ่าสองหน้าไม่ได้เอาออก
พุทธสองหน้าป่ะ
มี
จะขอ
ผมมีผมมีจริง
ไม่
เพราะว่าผมถึงบอกว่าเวลาเราเอามาพูดคุยกันเนี่ย
ไม่ใช่ของ
ผมไม่ได้คุยว่าผมมีเยอะแต่ผมมีดั้งเดิม
นี่นี่เราเอามาส่วน
อันนี้คือ
เอา ส่วนหนึ่ง
เอามาใส่ให้มันมองเป็นระเบียบ
อ่า
แต่ถ้าวางกันจริงเนี่ยซ้อนสามครับขอโทษ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ
ถาดหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามร้อยองค์นะครับถามว่ามีกี่พิมพ์อ้าวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เตรียมความพร้อม
ไม่ ไอมีกี่พิมพ์ไม่เท่าไหร่นะครับ ของทางสายวิทยาศาสตร์นะครับไม่ดูพิมพ์ไม่ได้ตัดสินทางพิมพ์จากตั้งแต่ต้นนะครับเราจะดูเนื้อ คือถ้าใครเล่นเนื้อ
เนื้อได้เนื้อได้พิมพ์ได้นะครับความสวยสมบูรณ์ได้ถือว่าพระท่านสมบูรณ์แบบ
ถ้าคุณเล่นสักเล่นพิมพ์นะครับคุณไปอยู่สายห้างก่อน
พอใส่ห้าบอกถูกพิมพ์
เพราะเขา ถูกพิมพ์
ไม่ถูกเนื้อ
ไม่ถูกเนื้อ
เพราะเนื้อเขาก็เนื้อเขาเนี่ยเป็นเล่นเนื้อดินสอพอง
อ่า
นะดินสอพองแกงไหมถ้าแกงของเขาแท้ไอเราก็บอกดินสอพองมันเป็นไอแป้งนะ มันเป็นแค่ส่วนผสมมวลสารเท่านั้น
อ่า เดี๋ยวของเรานี่นะครับ เราผิดพิมพ์แต่ถูกเนื้อเราก็แท้แต่ของเขาเออแต่ของเขานี่เขาผิดพิมพ์แต่เนื้อถูก
เพราะเราเล่นเนื้อเยอะเนื้อเนื้อเราเป็นหลัก อืม
แล้วมันยังไงกันแน่ใครถูกกว่าใคร
เพราะฉะนั้นเราอะตรวจมาก่อนหน้านี้ให้สบายใจได้แล้วครั้งนี้เราแค่อ่าเซิร์ฟเซิร์ฟห้าพิมพ์เฉพาะวันนี้นะครับย้ำว่าเฉพาะวันนี้
เดี๋ยว
วันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับบอกทีละพิมพ์และเดี๋ยวค่อยบอกรายละเอียดนะครับอ้าว เราเตรียมความพร้อมนะครับอ่าเริ่มต้นนะครับพิมพ์ที่หนึ่งก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูแต่ละพิมพ์
อ่าเพราะว่าแต่ละพิมพ์เนี้ยผมจะบอกก่อนว่า มีแบบไหนอย่างไรแต่ละพิมพ์มีชื่อเรียกว่าอะไรนะครับง่ายๆเริ่มที่
เดี๋ยวก่อนนะครับ
พิมพ์แรกนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มที่พิมพ์แรกก่อนนะครับเพราะว่าจะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยนะครับเรามีอาการอัดคลิปเนี่ยต้องบอกว่าเราใช้เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยณตอนนี้นะที่ส่งมาที่ผมคนเดียวนะ
ครับ
หกเครื่องเจ็ดเครื่องนะครับบอกเลยว่าอยู่ที่ผมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ผมทั้งหมดนะครับอ่าเพราะฉะนั้น การอัดแต่ละครั้งมีความหมายมีประเด็นเริ่มจากพิมพ์ที่หนึ่งนะครับนี่ก็คือพิมพ์พุทธซ้อนนะครับนี่คือพิมพ์พุทธซ้อนนะครับพิมพ์พุทธซ้อนจะมีพระด้านหลังหนึ่งองค์ด้านหน้าหนึ่งองค์นี่เขาเรียกว่าพิมพ์พุทธซ้อนนะครับส่วนศิลปะไม่ต้องพูดถึงนะครับพระพิมพ์พุทธซ้อนเนี่ยข้อดีนะครับของพิมพ์พุทธซ้อนเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเอ่อแม่เหล็กไปไหนแล้วนะครับอันนี้แม่เหล็กดูติดด้วยนะ และเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า อ่าหน้าตาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับพิมพ์พุทธซ้อนนะครับนี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มปรับกล้องดูนะครับพิมพ์พุทธซ้อนพิมพ์ที่หนึ่งเลยนะครับ พิมพ์ที่หนึ่งนี่ครับก็จะมีนะครับนี่นี่หน้านี่ใบหน้านะครับใบหน้าองค์ใหญ่นี่ใบหน้าองค์ใหญ่นะครับอ่า แล้วก็อันนี้ครับใบหน้าองค์ที่สอง เห็นไหม เขาเรียกว่าพิมพ์พุทธซ้อนนะนี่เขาจะมีสององค์นะครับ
เอ้ยพิมพ์พุทธซ้อนต้องคุยแล้วครับเราเป็นคนเปิดตัว
ผมคนเจ้าแรกเลยนะครับในใน YouTube ทั้งหมดนะครับและเปิดตัวเนี่ยนานกับเพื่อนเลยนะครับส่วนใครบอกว่ามีแล้วแต่ไม่ได้เปิดตัวโม้
เออ ต้องคุย
มีแล้วต้องรีบเปิดตัว เนี่ยเปิดรอบสองแล้วเนี่ยเมื่อห้าปีที่แล้วไปดูได้เลยดูคลิป
ไอคนที่บอกมียังไม่เปิดตัว
อ่ะพิมพ์ผู้ซ้อนดูมีแคลไซต์เหมือนอาจารย์ท่านหนึ่งเคยบอกว่าต้องมีแคลไซต์คราบหินปูนนะครับการยุบย่นนะแล้วก็มีมวลสารอยู่ในองค์พระมีจริงๆนะครับอันนี้คือพิมพ์พุทธซ้อนแล้วดูนี่ก็จะมีเรื่องของผงตะไบนะครับก็จะมีมวลสารเนี่ยก็จะกระจายอยู่และเราประกอบกับว่าเดี๋ยวเราให้ดูว่าเนี่ยพิมพ์พุทธซ้อนนะ เนี่ยแม่เหล็กดูดติดด้วยนี่ นี่นี่คือพิมพ์พุทธซ้อนแม่เหล็กดูดตุดอะไรแบบว่าไปนะอ่ะบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าแรกที่เปิดตัววันนี้เปิดตัวให้อีกขำๆนะครับพิมพ์พุทธซ้อนนะครับโอเคไหมอ่ะโอเคนี่คือพิมพ์ซ้อนอ่ะต่อมาครับพิมพ์ที่สองพิมพ์ที่สองเป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับพิมพ์ที่สองคือพิมพ์ไกเซอร์พิมพ์ไกเซอร์นี้มีประวัตินะครับอ่าอ้างอิงจากอ่าอ่ารู้สึกว่าจะเป็นรห้าท่านเสด็จไปประเทศอ่าเยอรมันนะถ้าไม่ถ้าไม่จำไม่ผิดนะใส่กระเป๋าแล้วมีเหลืองแสงนี่คือพิมพ์นี้นะแต่ไม่ต้องไปยึดติดเรื่องเนื้อเพราะว่าเป็นพิมพ์เฉพาะเขาเรียกไกเซอร์หรือมีชื่อเรียกเต็มแม่เหล็กดูติดเหมือนกันนะครับนี่นะครับนี่ เห็นไหม แอบ แม่เหล็กดูติดเหมือนกันพิมพ์ไกเซอร์เนื้อชานหมากนะครับถามว่าเนื้อหาเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างกับพระอื่นๆทั่วไปแต่เพียงแค่ว่าเขาเรียกเป็นพิมพ์นะครับนี่ครับก็เราก็จะได้เห็นนะครับมีมวลสารนะไม่ใช่ว่าพระไม่มีมวลสารนะครับมีผงตะไบเห็นไหมมีผงตะไบมีผงเหลืองนะครับบางองค์ก็ชัดเจนนะครับเยอะมากนะครับแล้วนี่นะครับที่บอกว่ามีเหล็กไหลไพดำนี่ครับนะ บางคนบอกว่าเป็นโรเดียมอันนี้ผมแล้วแต่คนจะเรียกกันหรือเหล็กไหลไฟดำก็แล้วแต่ถนัดนะครับขาวๆก็คือแคลไซต์ที่มีการผนึกในองค์พระเพราะว่ามีส่วนผสมของหินปูนหรือปูนปะข่อยนะครับนี่ หลายคนยังไม่ค่อยได้คุ้นหน้าคุ้นตาแต่อันนี้เหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องซีลไว้เพราะว่าผมป้องกันการจับนะครับผมเป็นคนที่ห่วงพระเพราะผมเชื่อว่าเมื่อ สามถึงห้า ปีที่แล้วเราได้เก็บพระชุดนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้ออกให้ใครเลยนะครับปัจจุบันเราออกให้กับ เอฟ ซี เนี่ยนานมากวันนี้มีโอกาสนะครับก็เดี๋ยวเราสรุปราคาให้นะครับว่าแบ่งปันจับต้องได้ประมาณไหนอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น เนื้อพิมพ์ทรงได้บางคนบอกว่าโจมตีว่าเออต้องกินหมากสักกี่คำเราถึงจะได้ขนาดนี้ เขามีวิธีการทำครับเขาไม่ได้รอเคี้ยวสมัยก่อนนะครับคนที่อยากจะได้เอาไปลองของเนี่ยต้องรอจากปากหลวงพ่อรอรับอย่างนี้แล้ววิ่งเอาใส่ประเจียดเหน็บเอวนั่นคือประวัติการสร้างแต่เขาบอกว่าอยากจะได้เขาก็เลยเอาไปร่วมกันมีหมากมีภูมียาเส้นอะไรก็แล้วแต่ที่เขาตำไปอ่ะแล้วคั้นน้ำออกมาให้เป็นกากแล้วก็ถึงจะเอามากดเป็นพระ จะมีส่วนผสมให้เกิดการเพราะว่า ชานหมากอย่างเดียวมันเบาถูกปะมันก็ต้องมีส่วนเรื่องของปืนปกข่อยหรือเปล่าหรืออะไรที่ใส่ลงไปที่ทำให้พระมีน้ำหนักถูกปะนี่คือหัวใจหลักเพราะนั้นอย่าไปเอนตี้เรื่องว่าต้องรอให้หลวงพ่อกินเป็นปากเปื่อยไอ้นั่นอะไอ้พวกสมาคมพวกเนี้ยเขาเรียกว่า อ่าสมาคมกำมะลอแล้วกันนะผมบอกอย่างนี้นี่คือเนื้อชานหมากพิมพ์ไกเซอร์นะอ้าวต่อมาครับเป็นพิมพ์ที่สามพิมพ์ที่สามนะครับเป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับเป็นพิมพ์แหวกม่านนะครับพิมพ์แหวกม่านเนี่ยครับก็คือจะมีทรงระฆังครอบก่อนนะครอบครอบองค์พระก่อนนะครับแล้วก็มีนะครับซุ้มประตูแล้วก็มีม่านนะครับอันนี้เป็นหลักๆเลยนะอ่ามีแคลไซต์มีทุกอย่างมีเหมือนกันหมดนะครับแม่เหล็กดูติดเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่ติดนะครับติดเหมือนกัน นะครับอย่างนี้เลยนะครับ คือเขามีเหล็กไหลไพดำนะครับหรือโรเดียมอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนคิดว่ามีนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อนะครับอ่าด้านหน้านะครับก็นี่ดูครับแคลไซต์ผนึกองค์พระแน่นขาวจั๊วะนะครับแล้วคือขาวนี่แคะไม่ออกนะมันมีความแข็งอยู่นะครับเห็นไหม อ่าเห็นไหมก็จะกระจายนะครับด้วยว่าพระเนี่ยไปโดนสัมผัสมันก็เลยอ่าผิวเลยเปิดนะครับนี่ท่านดูไว้นี่นะครับที่ผมบอกว่าอ่าทำไมถึงบอกว่าต้องเป็นเนี่ยองค์พระจะมีพระนั่งอยู่นะครับแล้วก็จะมีซุ้มเจดีย์เนี่ยครอบลงมากับองค์พระนะครับอ่าอันนี้เราถ่ายให้ดูในเรื่องของมีพระก่อนนะครับแล้วเราก็จะไปดูในเรื่องของซุ้มเจดีย์ซุ้มเจดีย์ก็คือตัวนี้นะครับที่จะเป็นครอบอันนี้ครอบนะครับอันนี้คือยอดเจดีย์นะครับยอดเจดีย์นะครับครอบครอบองค์พระนี่องค์พระอยู่นี่คือเจดีย์ครอบแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นม่านนะครับม่านม่านม่านนะครับเป็นม่าน ม่านซ้ายฝานะครับเป็นม่านนะครับถ้าใครนึกภาพออกก็เป็นเป็นซุ้มประตูเป็นม่านอย่างนี้นะครับนี่ผมอธิบายเนี่ยนะครับทุกคนจะเข้าใจนะครับเพราะว่าเราก็พูดง่ายๆนะเพราะว่าเราก็อยากจะให้รู้จักพิมพ์นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นพิมพ์นั้นนี้พิมพ์อะไรก็ได้ขอให้แท้ทันถึงในยุคหลวงปู่สร้างผมเก็บพระสวยนะครับไม่สวยขายหมดไปแล้วนะครับตอนนี้มีแต่พระสวยใครอยากได้ต้องแข่งกันแล้วนะครับนี่คือบอกเลยว่าเป็นสมเด็จที่บอกว่าในตำนานที่หลายคนยังไม่ค่อยได้เคยเห็นนะครับเพราะฉะนั้นใครมีโอกาสเก็บได้เก็บนะครับใครมีโอกาสเก็บได้เก็บราคาเนี่ยจับต้องได้จริงๆนะครับต่อมาครับเป็นพิมพ์ที่สามพิมพ์ที่สามนี้นะครับเป็นพิมพ์นะครับด้านหน้าจะมีบาทสามบาทนะครับสมัยก่อนผมเคยมีเนื้อผงนะผมทำกับทำคลิปกับพี่เทพว่าพิมพ์สามบาทนะครับก็คือสมัยก่อนนะใครมีสามบาทถือว่าครบ มีบาทเดียวก็ครบ ดีก็ไม่มีสักบาทถูกป่ะนะง่ายๆครับพิมพ์สามบาทเนี่ยก็คือเป็นพิมพ์ที่เหมือนว่าท่านกำลังจะฉันข้าวหรือเปล่าไปตีความหมายกันเอาเองนะครับอ่ะแม่เหล็กดูติดเหมือนกันเหมือนเดิมนี่นะครับนี่ครับนี่ เพราะว่ามีแคลไซต์มีคราบหินปูนมีโรเดียมมีเหล็กไหลไพดำมีมวลสารดินเจ็ดธาตุเจ็ดป่าเจ็ดสัตว์จะอยู่ในนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันเป็นองค์ประกอบนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงเป็นพระนั่งเป็นรูปพระคือหลวงปู่ท่านนั่งนะก็อ่าต้องบอกว่าอ่าแคลไซต์เนี่ยเยอะมากคือผนึกจนแบบว่าเกาะพระเนี่ยมีพวกผงตะไบ ทองนะครับก็จะอยู่ในองค์พระนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมจะให้โฟกัสไปที่นะครับบาทนะครับบาทที่หนึ่งนะครับนี่นี่นี่บาทเนี่ยนี่นี่บาทที่หนึ่งเนี่ยนี่บาทที่หนึ่งนะ บาทที่สอง อ่าบาทที่สามนี่นี่บาทที่สามนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็เป็นนี่ไอหัวเข่าหลวงพ่อนะครับหัวเข่าหลวงพ่อซ้ายฝาแล้วก็เป็นมือหลวงพ่อและอันนี้จะเป็นส่วนของใบหน้าหลวงพ่อนะครับก็จะดูยากนิดนึงนะครับแต่สามารถดูองค์จริงได้นะครับเพราะว่าเป็นพระนั่งแบบนี้นะครับมีบาทสามบาทนะครับนี่ก็คือเป็นพระที่บอกว่าพิมพ์ที่สี่นะครับของวันนี้นะครับแล้วก็เราก็ส่วนใหญ่ก็รายละเอียดนะครับดูด้านหลังนะครับขาวจั๊วเลยนะครับคือขาวจั๊วนี่เช็ดไม่ออกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย สมัยก่อนที่ผมไปให้อาจารย์ท่านหนึ่งท่านใช้ใช้แปรงถูเลยนะอันเนี้ยเราก็ถูได้แบบเนี้ยอย่างเงี้ย อ่ะแล้วมาดูแล้วว่ามันหลุดไหมอ่ะ อ่ะเห็นไหมขาวเหมือนเดิม คือความแข็งของเขาเนี่ยเขาเกาะผนึกพระนะครับเขาเกาะผนึกพระเพราะฉะนั้น ให้สบายใจได้ว่ามีแคลไซต์แน่นอนนะครับอ้าวพิมพ์ที่ห้านะครับมาดูพิมพ์ที่ห้ากัน พิมพ์ที่ห้าเนี่ยนะครับพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ปฐมนิเทศนะครับหรืออีกอย่างก็คืออ่ามี
ปฐมเทศนา
อ่าก็จะมีตาลปัตรถูกป่ะแต่อันเนี้ยจะเป็นเหมือนเหมือนนั่งอย่างนี้นะครับแต่พิมพ์มีอยู่ด้านหลังอีกเยอะนะครับแต่วันเนี้ยเอาแค่ห้าพิมพ์ก็คือเป็นพิมพ์อ่าหลักๆเลยนะครับที่ผมให้ดูในค่ำคืนนี้นะครับหรือวันนี้นะครับประมาณนี้ อ่าดูนะครับเนื้อหานะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับนะครับมีอายุนะครับมีผงมีนู่นเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นอ่าคุณได้พระไปเนี่ยนะครับคุณจะต้องตรวจทุกครั้งไม่ใช่ว่าซื้อซื้อซื้อลืมดูไปว่าเอ้ยแม่เหล็กดูติดหรือไม่นะครับนี่ นะเราให้ดูนี่ก็จะมีผงสำคัญเลยนะเนี่ย
อันนี้แม่เหล็กดูติดโชว์ให้หน่อย
อ่าติดแน่นอนครับนี่ดูครับ นี่ นะครับติดแน่นอนปลอดภัยแน่นอนว่า มีเหล็กไหลไพดำเหล็กไหลไพดำนี่สรรพคุณเขาบอกว่าดูดซับเรียกทรัพย์นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้บอกให้เชื่อแต่เราอยากให้ทุกคนนั้นมีสติพระที่ท่านสร้างหรือสมเด็จท่านสร้างไว้เนี่ยนะครับท่านสร้างเอาไว้เพื่อให้ปกปักรักษาและสร้างเอาไว้เพื่อป้องกันโรคนะครับสมัยก่อนคือโรคหานะครับอ่าต้องบอกว่า แก้โรคได้พระเราเนี่ยนะครับคุณไปฝนกินได้เลย ปลอดภัยไม่มีสารเคมีหรือสารตกค้างใดๆทั้งสิ้นนี่คือพระที่ผมบอกว่าเนื้อชันหมากมีประโยชน์อย่างไร หมากพลูเขาไว้เคี้ยวไว้กินนะครับแก้โรคภายในได้ด้วยนะครับเหมือนตอนปัจจุบันนะเขากินเดี๋ยวปัจจุบันนี้นะไม่ค่อยได้กินกันแล้วไม่ค่อยเห็นคนแก่กินแล้วนะแต่ที่จะเห็นกันก็เห็นพม่าเคี้ยวกันอยู่นะครับคนไทยจะไม่ค่อยเห็นแล้วถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆนะก็จะได้เห็นกันอยู่นะครับวิธีการตำก็ชัดเจนนะครับนี่คือห้าพิมพ์ที่เราบอกว่า เอามาออกให้กับ เอฟ ซี โกจานเนี่ย สี่ปีห้าปีมานี้ผมไม่เคยออกให้ใครแต่วันนี้เราออกให้องค์ละ สองพัน แต่ถ้าใครซื้อครบห้าพิมพ์ คิดองค์ละพัน จบ แต่ถ้าใครแยกองค์องค์ละ สองพัน
อ่ะพี่พี่ใหญ่คือเอาเอาเอาภาพกล้องขึ้นหน่อย นี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวให้ดูเลยครับอ่าเห็นไหมก็จะให้ดูนะครับเรื่องของพิมพ์
องค์ละเท่าไหร่นะองค์ละสองพัน
ตอนนี้นะครับองค์ละ สองพัน แต่ถ้าใครเช่าครบห้าพิมพ์เอา ห้าพัน เหลือองค์ละ หนึ่งพัน นะอาจารย์ครับผมซื้อองค์เดียว สองพัน อาจารย์ครับซื้อห้าองค์ ห้าพัน ต่างกันนะบังคับให้ซื้อห้าองค์ไงอ่าแล้วเราเป็นราคาจับต้องได้ไง
อ่ะอ่ะอย่าง อีกทีหนึ่งนะองค์ละเท่าไหร่นะ
องค์ละ สองพัน เช่าห้าองค์คิด ห้าพัน
อ่ะ
เช่าหนึ่งองค์สององค์สามองค์ไม่เกินห้าองค์คิด สองพัน หมดต้องเช่าห้าองค์ถึงจะได้องค์ละ หนึ่งพัน ย้ำว่าต้องครบห้าองค์เท่านั้น
ห้าองค์ห้าพิมพ์
จะเป็นห้าพิมพ์หรือจะไฟกันก็แล้วแต่หรือจะเอาองค์ซ้ำกันก็ได้แต่ขอให้เป็นห้าองค์ ถ้าซื้อเป็นองค์ ซื้อไม่ถึงห้าองค์คิดองค์ละ สองพัน ง่ายๆนะครับอันนี้คือแบ่งปันให้
ในในบนโต๊ะนี้มีพิมพ์อะไรบ้างพี่ใหญ่
มีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับประกอบไปด้วยหนึ่งพิมพ์สามบาทนะครับพิมพ์ปฐมเทศนาแล้วก็พิมพ์ไกเซอร์พิมพ์แหวกม่านพิมพ์พุทธซ้อนเลือกพิมพ์ใดพิมพ์หนึ่งเหมือนกันก็ได้ไฟกันก็ได้ให้ครบห้าองค์รับไปเลยครับพิเศษ ห้าพัน บาทแต่ถ้าซื้อไม่ถึงองค์สององค์คิดองค์ละ สองพัน บาทซื้อสององค์ก็ สี่พัน บาทนะครับอยากให้เช่าห้าองค์นะครับเพื่อประหยัดนะครับบังคับให้มีทุกพิมพ์
พิมพ์นี้พี่ใหญ่ยังไม่เคยทำคลิป
จริงๆแล้วมีนานแล้ว
มีนานแล้ว
มีนานแล้วเป็นพระในตำนานนะครับถามว่านานไหมพี่เทพก็รู้ว่านานไม่นาน
ครับ
นานมากตั้งแต่เครื่องโอริเอเครื่องโอริเซนออกมาอ่ะนานไม่นานผมไม่รู้นานไม่นานผมไม่รู้แต่ผมบอกเลยว่าตั้งแต่อาจารย์ท่านหนึ่งยังไม่มีชื่อเสียงปัจจุบันมีชื่อเสียงไปแล้วนานไม่นานนะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นพระเนี่ยเราเปิดแบ่งปันนะครับเป็นองค์ครูองค์ปฐมแล้วก็เป็นการแบ่งปันแบบให้ทุกคนจับต้องได้จริงๆนะครับก็ใครอยากจะได้นะครับก็โทรมาที่ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก เจ็ด หก สี่ สี่ สามหรือ Facebook ผมใหญ่ชินบัญชรติดตามมาได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเช่าพระจากผมต้องโทรหาผม ไอ ดี ไลน์ เธอคือเบอร์โทรผมนะอย่าไปกดของคนอื่นโทรพูดคุยก่อนนะ
พระชุดนี้ พระชุดนี้มีขายในงานประกวดไหม
งานประกวดเนี่ยมีแน่นอนนะครับแต่มีไม่เยอะเพราะว่าอ่าเพราะด้วยว่าพระเนี่ยมีจำนวนมากนะครับก็ต้องทอนออกไปอย่างอาจจะมีอย่างละครึ่งอาจจะยี่สิบ สามสิบองค์นะครับแต่ถ้าใครไม่ต้องรองานประกวดเพราะคุณต้องรออีกประมาณสามสิบวันเนี่ยผมแนะนำว่าให้โทรพูดคุยกับเราหลังจากคลิปออกไปนะครับผมเชื่อว่าคลิปปล่อยหมดก่อนงานประกวดแน่นอนนะครับเพราะพี่เทพผมไม่เก็บไว้เนาะ
นี่นะครับ นี่นะครับในงานประกวดพี่ใหญ่สร้างความมั่นใจพูดงานประกวดเนี่ยพี่ยังไง
คือเรามีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
เริ่มใหม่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 
นะ เรามีกรรมการ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง งานประกวดพระพี่ยังไงนะ
งานประกวดของเราจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริษัทไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานครห้องสแตมทองรายการที่ส่งพระรายการละเจ็ดร้อยบาทอาหารกินฟรีกาแฟกินฟรีถ้วยรางวัลมีแจกฟรีใครส่งพระมากได้พระเยอะที่สุดนะครับเป็นอย่างนี้เลยเป็นกระปุกอย่างนี้เลยนะครับส่งมากที่สุดรับไปหนึ่งกระปุกติดประกวดเยอะที่สุดรับไปหนึ่งกระปุกติดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีพระมอบเป็นสินน้ำใจและมอบถ้วยรางวัลทุกคนหนึ่งใบใครไม่ได้ถ้วยไม่ต้องเสียใจเพราะว่ามีแค่สามร้อยใบนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าพระเรามีการเอาไปออกบูธเพื่อเริ่มทุนในการจัดสร้างพระเช่นกันนะครับอาจจะมีองค์ราคา หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่ว่าท่านจะชอบพระแบบไหนใครอยากได้อะไรเรามีบูธพระของเราไม่รับแขกจอมยุทธรอบนอกนะครับเอาแต่พระของเราไปออกบูธใครที่ อยากจะไปร่วมงานหรืออยากจะไปแสดงความยินดีหรืออยากไปรับพระหรืออยากจะไปส่งพระเรียนเชิญนะครับที่แปดกันยาเราพบกันกรรมการเรามีนั่งครบนะครับย้ำนะครับว่าเรามีกรรมการทั้งหมดสิบสี่ท่านนะครับมีเด็กคอยให้บริการเนี่ยประมาณสิบท่านนะครับและเราได้ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินั่นคือเฮียบอยไก่ชนพม่าหรือคุณธเนศที่บัวแก้วและภรรยาเป็นกรรมการหลักนะครับดูแลเรื่องความเรียบร้อยในงานแล้วก็ดูแลเรื่องของสมาร์ทการ์ดดูแลทุกอย่างที่เป็นอีบุ๊กที่เกี่ยวกับผลประโยชน์กับชมรมพระเครื่องพระสมเด็จใหญ่ชินบัญชรครับ
เจอกันวันที่
ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอบคุณมากครับพี่ใหญ่ครับ สวัสดีครับ
จบกันชักที อ่า
หมดแล้วเหรอ?